7. โสปสูตร ว่าด้วยการนอนหลับ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น เสด็จเข้าไปยังหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ แม้ท่านพระสารีบุตรก็ออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น แล้วเข้าไปยังหอฉัน ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่สมควร แม้ท่านพระโมคคัลลานะ แม้ท่านพระมหากัสสปะ แม้ท่านพระมหากัจจานะ แม้ท่านพระมหาโกธิกะ แม้ท่านพระมหาจุนทะ แม้ท่านพระมหากัปปินะ แม้ท่านพระอนุรุทธะ แม้ท่านพระเรวตะ แม้ท่านพระอานนท์ ก็ออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น แล้วเข้าไปยังหอฉัน ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่สมควร ครั้งนั้นแหล พระผู้มีพระภาคทรงให้ราตรีผ่านไปนานด้วยการประทับนั่ง แล้วเสด็จลุกจากพุทธอาสน์เข้าไปสู่วิหาร เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จหลีกไปไม่นาน แม้พระเถระเหล่านั้นต่างก็ลุกจากอาสนะเข้าไปยังที่อยู่ของตน ส่วนพวกภิกษุใหม่บวชไม่นาน เพิ่งมาสู่พระธรรมวินัยนี้ ต่างก็ไปสู่ที่อยู่ของตน นอนหลับกรนอยู่จนพระอาทิตย์ขึ้น พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุเหล่านั้นผู้นอนหลับกรนอยู่ ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ แล้วเสด็จเข้าไปยังหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ ได้เรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรไปไหน โมคคัลลานะไปไหน มหากัสสปะไปไหน มหากัจจายนะไปไหน มหาโกธิกะไปไหน มหาจุนทะไปไหน มหากัปปินะไปไหน อนุรุทธะไปไหน เรวตะไปไหน อานนท์ไปไหน สาวกชั้นเถระเหล่านั้นไปไหน ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จหลีกไปไม่นาน พระเถระเหล่านั้นต่างก็ลุกจากอาสนะเข้าไปยังที่อยู่ของตน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเป็นเถระหรือหนอ เธอทั้งหลายเป็นภิกษุใหม่นอนหลับกรนอยู่จนพระอาทิตย์ขึ้น เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร เธอทั้งหลายเคยได้เห็นหรือเคยได้ยินบ้างไหมว่า กษัตราธิราชได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ทรงประกอบความสุขในการบรรทม ความสุขในการเอกเขนก ความสุขในการหลับอยู่ตามพระประสงค์ ครองราชจนตลอดพระชนมชีพ ย่อมเป็นที่รักเป็นที่พอใจของชาวชนบท ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีละภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นแม้เราก็ไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินมาเลยว่า กษัตราธิราชได้รับมรธาภิเษกแล้วทรงประกอบความสุขในการบรรทมความสุขในการเอกเขนก ความสุขในการหลับอยู่ตามพระประสงค์ครองราชจนตลอดพระชนมชีพย่อมเป็นที่รักเป็นที่พอใจของชาวชนบท ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร เธอทั้งหลายเคยได้เห็นหรือเคยได้ยินมาบ้างไหมว่า ท่านผู้ครองรัฐ ละถึงท่านผู้เป็นทายาทของตระกูลท่านผู้เป็นเสนาบดีท่านผู้ครองหมู่บ้าน ท่านผู้เป็นหัวหน้าคณะ ประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอกเขนก ความสุขในการหลับอยู่ตามความประสงค์ ปกครองหมู่คณะจนตลอดชีวิตย่อมเป็นที่รักเป็นที่พอใจของหมู่คณะ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นแม้เราก็ไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินมาเลยว่า ท่านผู้เป็นหัวหน้าคณะประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอกเขนกความสุขในการหลับอยู่ตามความประสงค์ปกครองหมู่คณะจนตลอดชีวิตย่อมเป็นที่รักเป็นที่พอใจของหมู่คณะ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอทั้งหลายเคยได้เห็นหรือเคยได้ยินมาบ้างไหมว่า สมณะหรือพราหมณ์ประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอกเขนกความสุขในการหลับอยู่ตามความประสงค์ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคไม่หมั่นประกอบความเพียรเป็นเครื่องเตือนอยู่ ไม่เห็นแจ้งกุศลธรรมทั้งหลายไม่หมั่นประกอบความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายแห่งราตรีแล้วทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นแม้เราก็ไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินมาเลยว่า สมณะหรือพราหมณ์ประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอกเขนกความสุขในการหลับอยู่ตามความประสงค์ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายไม่รู้จักประมาณในการบริโภค ไม่หมั่นประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่ ไม่เห็นแจ้งกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่หมั่นประกอบความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายแห่งราตรีทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายจักเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคจักเป็นผู้หมั่นประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่ จักเป็นผู้เห็นแจ้งกุศลธรรมทั้งหลาย จักเป็นผู้หมั่นประกอบความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายแห่งราตรีอยู่ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล โสปสูตรที่7จบ